ลดน้ำหนักจาก 125 เหลือ 104 กิโล ภายใน 2 เดือน ลดแป้งลดน้ำตาล A1C 5.4 เลิกกินยาเบาหวานแล้ว ผ่านมา 3 เดือนน้ำตาลเหลือ 95 โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เก่งมากเลยนะคะสำหรับคนไข้เบาหวานนะคะ ที่เป็นเบาหวานแบบน้ำหนักเกิน หรือว่าน้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยอาจจะลดน้ำหนักได้ค่อนข้างแบบเร็วนะคะ เนื่องจากว่าพอเราปรับลดแป้ง เริ่มมีการทำ IF น้ำหนักของแป้งที่หายไปจากร่างกายเราอะค่ะ มันก็จะพาน้ำไปด้วย ก็จะทำให้น้ำหนักตัวเนี่ยลงได้ค่อนข้างเร็วเลยนะคะ แต่ว่าหมอปอก็แนะนำตามนี้นะ ให้ศึกษาเรื่องของการทานสารอาหารนะให้เพียงพอด้วยสำหรับโปรตีนในคนไข้ที่น้ำหนักตัวเกินอะก็เอาแค่ 80 กิโลกรัมมาคิดพอ ก็ในคนทั่วไปก็คือ 0.8 ถึง 1 กรัมของโปรตีนต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลต่อวัน ถ้าหากว่าเราน้ำหนักเกิน 80อะก็คิดแค่ 80 พอแล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้ำหนักส่วนอื่นนะมันจะเป็นน้ำหนักของไขมันที่มันเป็นส่วนเกิน น้ำหนักกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็คิดสูงสุดเนี่ยแค่เอา 80 กิโลมาคิด แนะนำทานโปรตีนนะคะ ต่อวันเนี่ยก็ประมาณ 80 กรัม แล้วก็แนะนำให้ฝึก weight training ด้วย การออกกำลัง cardio ก็แนะนำสำหรับคนน้ำหนักตัวเยอะ เป็นพวก non weight bearing exercise ก็คือที่มันไม่ลงหัวเข่าไม่ลงน้ำหนักเยอะ อย่างเช่น การว่ายน้ำ การปั่นจักรยาน หรือว่าเครื่อง elliptical นะคะ เครื่องเดินอากาศ อันนี้ก็จะช่วยให้เราลดอาการบาดเจ็บของหัวเข่าลงมาได้ ส่วน weight training เนี่ยฝึกได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกคนเลยนะ น้ำหนักตัวเยอะก็ฝึกเรื่องของกล้ามเนื้อได้เช่นกัน ก็จะทำให้เราเนี่ยเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ ไม่แนะนำให้ตัดแป้งหรือว่าตัดคาร์โบไฮเดรตไปเลย แต่ว่าในช่วงแรกอาจจะลดปริมาณลงเพื่อให้เบาหวานของเราดีก่อน และหลังจากนั้นเมื่อเบาหวานเราเป็นปกติแล้วอย่างเคสนี้นะคะ ไม่ต้องกินยาแล้ว A1C ปกตินะก็คือไม่เกิน 5.7 เท่าคนปกติ แล้วก็ไม่เกิน 6.5 สำหรับเบาหวานนะคะ แนะนำให้ลองปรับให้ร่างกายเนี่ยกลับมาอยู่ของสมดุลสุขภาพดี ทานสัดส่วนของอาหารนะคะ ให้มันพอดีตามคำแนะนำนะของ WHO ก็คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยประมาณ 40% นะ โปรตีนประมาณ 30-35 แล้วก็ที่เหลือเป็นในส่วนของไขมันดีนะคะ ถ้าเรารักษาสมดุลของอาหารการกินกับเรื่องของระบบเผาผลาญนั่นคือการฝึกการเผาผลาญให้กลับมานะด้วยการทำ weight training แล้วก็ cardio สม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ ก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีแล้วก็ยั่งยืนด้วย ก็หมอปอเป็นกำลังใจให้นะคะ เก่งมากเลย